โอ้แม่หมูหมูแม่เลี้ยงไว้เยอะแยะเลยแม่เลี้ยงไว้กี่ตัวเนี่ยแม่ทั้งหมดนี่
จ้า อ๋อทั้งหมดก็หลายอยู่แม่พันธุ์สี่ตัวจ้า
แม่พันธุ์สี่ตัวโอ้แม่พันธุ์ทำไมคือตัวใหญ่ๆแท้แม่
อืม จ้าตัวนี้คลอดลูกมาสามสาม
สามรุ่นแล้วเหรอแม่
ครั้งเออค่ะรุ่นที่สามนี่ลูกมันรุ่นที่สาม
โอ้โห เดี๋ยวมาดูลักษณะแม่หมูตัวนี้เนาะ
จ้า
เอ้ยสีดำอย่างนี้ให้ผมทายนี่ดำภูพานแน่นอนเลยใช่ไหมแม่นี่
จ้าจ้าดำภูพาน
โอ้ยนี่นี่นี่ครับ
นี่ได้ลูกสิบตัว
โอ้ยคนสวยมากสวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีจ้า แม่บุญโฮมหมู่หารบ้านนาคอยตำบลนางัวอำเภอนาว่า นครพนมจ้า
เนี่ยนะครับโอ้ย
อืม
ลูกน่ารักมากเลยนอนเรียงกันเลยโอ้เป็นระเบียบมากเลยนะแม่เนาะ
อืม เออ
โอ้
ลูกสิบตัวยังไม่ถึงเดือนนะเนี่ยได้ยี่สิบวัน
ย อุ้ยแม่แม่แม่ดูตัวนี้ดิพลอยหลับแล้วเนี่ยเอ้ยโอ
อืม้
ยลูกเขาน่ารักมากเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
สิบตัวยังไม่ถึงเดือนเลยเหรอครับ
ยังยังได้ยี่สิบวัน
อืมเป็นตาฮักแท้เนาะนี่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 นะครับผมให้เพื่อนๆดูนี่นี่นี่
จ้า จ้า <laughs> นอนปุ๋ยเลย
นอนปุ้ยเลยหลับอุ้ยคือน่ารักแท้ล่ะ
<laughs>
โอ้ยนี่นี่นี่กระพริบตาเลยโอ้ยลูกเขาก็จะนอนอย่างนี้เลยอ่ะแม่
จ้าเขากินอิ่มแล้วเขาก็นอน
อื
อืม
มโอ้แม่ครับลูกเขามีทั้งลายแตงไทยมีทั้งเอ่อเป็นลูกตัวสีดำล้วนๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้าเพราะว่าเขาได้พ่อเขาลายประดูเขาเรียกลายประดู
อืมลายประโด
จ้า จ้า
ส่วนแม่เขาเป็นสีดำเขาได้จากแม่เขาเนาะ
จ้า จ้าดำจากแม่ลายจากพ่อ
โอ้นี่นะครับ โอ้ยน่ารักมากเลยแล้วเอ่อคอกนี้มีอะไรเอ่ย
คอกนี้เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์เพิ่งได้สองเดือนกว่า
นี่นะครับหมูสองเดือนเด็กปั้นแม่
จ้า จ้า
โอ้ยนี่นี่นี่นะครับ
จ้า
ตัวนี้โอ้ก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้เขาเป็นอยู่เป็นล็อกๆเลยนะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เนี่ยนะโอ้ลักษณะข้อของแม่ก็ทำง่ายๆเนาะแม่เนาะ
จ้าทำง่ายๆใช่เศษไม้
ใช้ไม้เศษไม้เนาะ พื้นคอกแม่ไม่ได้เทด้วยปูนเนาะ
ไม่ได้เท
เป็นดินเนาะแม่เนาะ
ดินดินธรรมดา
การเลี้ยงแบบพื้นเป็นดินอย่างเงี้ยมันมีข้อดี
มันไม่มีกลิ่นนะแล้วมันหมูมันก็เย็นมันชอบอยู่แบบนี้ด้วย
อื
อืม
ม
ไม่ได้ล้างคอกไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีกลิ่นเนาะไม่ต้องไปบริหารจัดการอะไรไม่ต้องไปล้างเนาะเขาก็
อืม ไม่ต้องล้างเลยอืม
ขี้มาครับมันก็จองเป็นปุ๋ย
ใช่แล้วเราก็ตักไปเป็นปุ๋ย
อ๋อจากเอาไปใช้งานได้เลยเนาะแล้วก็เอาดินดินใหม่มาลงได้
ใช้งานได้เลย ใช่
อืมเป็นการทำง่ายๆง่ายๆจริงๆแล้วเลี้ยงหมูป่าเนี่ยไม่น่าละคนนิยมกันเลี้ยงกันเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะเลี้ยงง่ายให้ให้อาหารสองเวลาเช้าเย็น
เช้าเย็น
อืมแล้วก็มีผักมีอะไรก็ให้เขากินไปกินง่ายๆน้ำนี้ไม่ต้องให้เลยเพราะว่าเราเอาน้ำกับลำใส่กันแล้วก็เขาก็กินไปแล้วก็ว่างๆเราก็หาผักหาอะไรที่ให้เขากินไป
อืม ครับ อื
เลยไม่ต้องน้ำเลย
ม ไม่ต้องให้น้ำเนาะ
จ้ะ
ข้อนี้คือ
แม่พันธุ์ใหม่เพิ่งคลอดลูกได้ครั้งเดียวลูกเพิ่งได้เดือน
แม่แม่แม่สาวแล้วเนาะ
แม่สาวแม่สาวจ้ะ
อืมนี่นะครับแม่สาว
แม่สาวคลอดลูกเจ็ดตัว
อันนี้เขาคลอดนานยังแม่
อันนี้คลอดได้เดือนได้เดือนกว่า
เอาแล้วลูกเขาไปอยู่ไหนแม่
ลูกเขาแยกออกไป
โอ้แยกไปอยู่ตรงนู้น
<laughs> จ้ะ แยกลูกเขาออกไปแล้วก็เอาเขาไปสมแล้วเพิ่งสมมาแล้ว
ฮะ อ๋อทำไมแม่ถึงถึงถึงแยกลูกออกเนาะเพราะมัน
<laughs> เออแยกลูกออกไปแล้วเราก็ไปสม
มันคลอด
สมได้กี่วันแล้วเนี่ย
โอ้
อืม
มันคลอดได้แค่เดือนเดียวเองเนาะแม่เนาะ
จ้าได้เดือนได้เดือนกว่าแล้วได้เดือนหนึ่งเราก็เอาลูกออกเอาลูกออกแยกลูกออกแล้วก็เขาก็ขึ้นแล้วก็ไปสม
แล้ว โอ้ยแปลว่าแม่แยกลูกออกนี่คือเขาเขาท้องอีกแล้วนะครับเพื่อนๆหู
จ้าจ้า <laughs> เริ่ม
ทำไมเครื่องเขาฟิตสตาร์ทติดง่ายจังเลยแม่
<laughs>
เอ้ย
เขามีลักษณะเหมือนเขาต้องการแล้วก็เลยเออเอาเข้าไปสมละ
อือหือมันผสมง่ายอย่างเงี้ยปีหนึ่งเขาจะให้ลูกกี่ครั้งอะแม่
ประมาณสาม
ประมาณสามครั้ง
จ้า
โอ้แม่นี่ก็เยอะแยะเลยโอ้นี่ก็ลูกหมูเนาะ
จ้าแปด แปดตัวอืม
แปดตัว
อืม
แปดตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยแน่
อืมตัวเมีย
เขามีที่นอนส่วนตัวด้วยอะแม่
เออ <laughs> ที่นอน
อืม โอ้ยนี่นี่นี่นะครับความน่ารักหมูหมูเด็กน้อยก็คือหมูเนาะ
ที่นอนเขา <laughs> จะคือเหมือน
โอ้ยน่ารักมากเลย
เหมือนเด็กน้อย
อืม อันนี้อายุเขากี่เดือนนะแม่
อันนี้เดือนกว่าเกือบสองแล้ว
เกือบสองเดือนเนาะเพราะว่าดูตัวเขาเริ่มจะใหญ่แล้วนะแต่ว่าเกือบสองเดือนแล้วเนาะ
จ้า จ้า จ้า
โอ
เดือ้นประประมาณเดือนยี่สิบวัน
โอ้ยสวยมากเลยแม่โอ้โหดุกดิกดุกดิก
จ้า
อ่าแม่แล้วพวกเนี้ยมันคือว่าหมูอะผมรู้อยู่ว่าตลาดต้องการสูงมากเลยเนาะ
จ้า
ไอหมูพวกเนี้ยมีคนจองหมดยัง
มีคนจองแล้ว แต่ยังไม่หมด
อ๋อ
จ้า
ตกใจหมดเลยนึกว่าจองหมดแล้วอ่ะ
จ้า จ้ามีคนจอง
เพราะว่าจะ
เขาจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์คนคนเอาสองตัวแบบนี้
อ๋อ
ตัวผู้ตัวเมียแบบนี้
จ้ะ
จ้า
ผมไม่ใช่อะไรมี เอฟ ซี บอกว่าช่วยหาหมูป่าให้หน่อยอยากเลี้ยงหมูป่า
อ๋อได้ได้มีมียังมี
อืม ก็ยังมีพอมีแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
จ้ามีมี
หมูเนี่ยเขาตั้งท้องนานไหมแม่
สี่เดือนจ้ะสี่เดือน
สี่เดือน
จ้ะ
ลูกหมูถ้าคลอดมาเนี่ยเราต้องฉีดวัคซีน
ไม่ต้องอะไรเลยยืนดูอย่างเดียว
ฉีดอะไรไหม ยืนดูอย่างเดียว
ใช่เดี๋ยว
ไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปทำคลอด
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมันเดี๋ยวมันก็ออกมาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแล้วก็ดูเฉยๆ
นั่งนับแต้ม
เออนะใช่ใช่ใช่
นั่งรูด โอ้ยนะครับผม
ตัวนี้แม่แม่ตัวนี้เขาเลือดร้อยเขาหมูป่าเลือดร้อยเขาเลย
อืม
ดุหน่อยอืม
อ๋อตัวนี้ค่อนข้างจะดุนะครับเพราะว่าเลือดเขายังเป็นร้อยอยู่เนาะโอ้แม่มีทั้งเลือดผสมกับเลือดร้อยเลยเหรอแม่
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้ผสมมาแล้วนี่ก็แม่สาว
อืม อืม
แม่แม่สาวเพิ่งคลอดนี่ คลอดได้เดือนหนึ่งเหมือนกันคลอดพร้อมกัน
โอ้แม่สาว
จ้ะ
นี่นะครับ
ตัวนี้ได้คลอดคลอดแปดตัวตัวนั้นเจ็ดตัว
โอ้ นี่โอ้ดีครับเพื่อนๆมาดูนะครับ
ใช่ ค่ะ
นี่นะครับ
แม่สาวสองตัวมีคลอดคลอดเลยเป็นสิบห้าตัวนี่แหละแยก
อันนี้คือในในห้องนี้ก็คืออ่าเนสซอรี่ตรงนี้ก็คือเด็กเด็กน้อยเนาะ
ลูก เด็กที่ เด็กน้อยเด็กน้อย
เด็กน้อยนี่สิบห้าตัว
สิบห้าตัวที่แม่ของเขาเป็นแม่สาวสองตัวนะ
โอ้สองแม่เนาะ
สองแม่เอามารวมกันเขาเป็นเด็กน้อย
โอ้ยน่ารักบ้องแบ้วบ้องแบ้วมากเลย
<laughs>
อืม นะครับอ่าก็เป็นหมูดำหมูดำด้วยเนาะแม่เนาะเป็นลูกของหมูดำผสมหมูป่า
จ้าจ้าจ้า ค่ะ
ถูกต้องไหมครับแม่
ค่ะถูกต้อง
เนาะสิบห้าตัวนี้สิบห้าตัวนี้มีคนจองยังแม่
สิบห้าตัวนี้
นะฮะ
มีคนมาถามถามอยู่นะ
มีคนมาดูดูอยู่เนาะ
เออแต่ว่าเออมันยังน้อยอยู่
อ่าอ้าวแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะ ได้หมูป่าไปเลี้ยงนี่ครับแม่ยังพอแบ่งปันได้ไหมครับแม่
แบ่งปันได้แบ่งปันได้จ้ะ
อ่า
ยังมี
แม่ครับ
แม่มีเยอะอยู่
แม่ขายได้อ่าแม่พอจะบอกได้ไหมแม่ว่าขายขายตัวจักบาท
อ๋อ แม่ถ้าเดือนเดือนกว่านี้พี่แม่ก็ขายหกร้อย
อืม
ต้นด้วยหกร้อยจ้ะ ถ้าโตขึ้นก็ตามราคาไปแต่แต่ได้เดือนกว่านี่ประมาณหกร้อย
อ๋อต้องเดือนกว่าครับแม่ค่อยค่อยปล่อยเนาะ
จ้า
ก็คือราคาเริ่มต้นที่หกร้อย
จ้า
อ๋อถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจเนี่ย สอบถามแม่ได้เบอร์ไหนบ้างครับ
ศูนย์แปดสี่ เก้าสามสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่จ้า
อื มครับผม
จ้า
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับก็โทรสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณแม่มากเลยครับที่เมตตานะครับให้ผมมาดูลูกหมูป่าสวยๆนะครับผม
จ้าจ้าจ้า จ้า
ขอบคุณครับผม
จ้าจ้าจ้า
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรเซราะกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ อุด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